วันนี้คลิปเกมเมล่อนเพลงกาวมีตลกตลกอยู่สองอัน ตลกอันที่
เออทำไมวิ่งหนีเขาไม่วิ่งกับรถสี่ร้อยกิโลเมตรนี่อยู่น่าจังเลย ดีนะดีดีนะที่บ้านตุ๊กตาวิเศษมีน้ำให้เรากินด้วย มานี่อ่าถึงเวลากินน้ำ อืม อร่อยแฮะ ไอ้โง่ อ่ะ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  ฮะตัวอะไรเนี่ย กูคือเจ้าสารเจ้าที่ มึงบังอาจลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นกูจะสาปมึง โอ้ไม่ กูโดนสาป อ้า ไอ้โง่เอ้ย มีชายงงๆสองคนคนหนึ่งอยู่ เขาท้าว่าปืนใครใหญ่กว่า อ่ะฉันปืนใหญ่กว่า เย้ปืนฉันเก่งกว่าอีก ฮะ ไม่อะ โอ้โอ้ เออ เรื่อง เจอนี่นะ เอานี่ไปไว้รุ่น เออ เออคลิปก็จบ ยังไม่รู้อะไรเลย พวกก็ตีกันทำไม